สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็นนัดแรกของราชนาวีครับ
ครับผม สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเกมเสิร์ฟแรกมาลูกนี้ครับเช็คเน็ตไปก่อนครับตาม
ราชนาวีได้แต้ม
ทักทาย
แผนที่วางไว้ครับนะครับรอแข่งขันครับก่อนนะ เสิร์ฟไปช่องกลางครับโยเปิดครับยกขึ้นมาให้พี่ปองโอ้ยสอดตัวเตะลูกนี้แล้วเปิดเกี่ยวแล้วลากเล่นเองครับข้ามเขียวมีไหมครับ โอ้โหข้ามด้วยฝ่าเท้าลูกเมื่อสักครู่นี้ครับบุญคุ้ม
ราชนาวีได้แต้ม
เจ้าเก่งบ้านมะขามครับ หมายเลข3
โอ้ Facebook Live
ดูครับ
1,100 คนตอนนี้ครับ
กระโดดสลับเหยียบครับ เสิร์ฟไปพี่ปองหน้าขวาเก่งเปิดครับอู้บอลน้อยหลอกเหมือนจะเตะเลย แล้วลูกนี้เฮ้ย
เฮ้ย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 คุณเฮ้ยท่าอะไรอ่ะ
ราชนาวีได้แต้ม
บล็อกท่านี้คือท่าอะไรครับ
เฮ้ย
เป็นลูก secret
เฮ้ยเศร้าหลินบล็อกเศร้าหลินบล็อกคุณผู้ชมแล้วโดนด้วยบล็อกได้
ดู โอ้
แฮชแท็กไปด้วยกันครับเก่งบอลมาแล้ว
แล้ววางมาที่หน้าซ้ายครับเปิดนิ่มๆครับพี่โยยกขึ้นมาให้กับพี่ปองลูกนี้แล้วทัดบล็อกหลุด
ตำรวจได้แต้ม
ด้านหลังไปครับเกมเสิร์ฟครับ2-4ครับวางมาบอลเปิดแล้วยกขึ้นมาให้เฮ้ยวันนี้เขามีสูตรใหม่
โอ้
เฮ้ย เก่งบอลมีสูตรใหม่
ดี
โหพิสูจน์นี้ยกขึ้นมานี่แล้วดู
สูตรทีเด็ดลูกนี้ครับคือยกหลอกเปิดไปเหมือนเจ้าบอลจะเล่นเองครับแล้วยกกลับมาให้เจ้าเก่งครับ
โอ้โห
โอ้โหที่หัวเสาครับเฮ้ยลูกนี้ของศิริศักดิ์อนุรุณเสิร์ฟมาที่หน้าขวาเปิดหนึ่งครับเดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้กับกอปองแล้วก็เรียบร้อยดีครับตีพงรองภัย
ตำรวจได้แต้ม
ผู้เล่นหน้าขวาทำอดีตทีมชาติไทยครับพี่ปอง
โอ้ยก มานี่ครับทุกคนตอนนี้ร่วมกันแฮชแท็กมาแล้วครับแฮชแท็กเก่งบอลมาแล้ว
เก่งบอลมาแล้ว อยู่ทีมงานรุ่นพี่ผมเจยักษ์เขาช่องกลางมาเปิดลูกนี้แล้วยกมาแล้วล้นไปยังไงยังชิงจังหวะเล่นลูกนี้
ราชนาวีได้แต้ม
แล้วก็เรียบร้อยดีครับ เข้มขึมครับเก่งบอลและหน้าซ้ายโยที่เปิดหลุดหน่อยๆแต่ยังมาจ่อๆแบบเอาแล้วติดเกี่ยวครับคุณภูมิแล้วยกขึ้นมาให้ศิริศักดิ์ลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
โอ้
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้โหเกี่ยวลูกนี้ครับ
โหดูจังหวะยกของเจ้าเก่งเมื่อกี้ครับยกแล้วชี้ไปเลยครับ
คืออ่านเกมถอยมารอพี่ปองครับโอ้โหแล้วดูเกี่ยวครับ
นี่ดูยกโอ้โห
ไม่แล้วทำมือยกเหมือนกับจะยกไปนู่นนะ
แต่
สกอร์8-3หน้าซ้ายเปิดหลุดมาแต่ยังได้อยู่แล้วฉีกหน้าซ้ายลูกนี้หลุดออกด้านข้างไปครับ
ยก อ๋อครับโอ้โหเจ้าตัวเสียดายเลย
ราชนาวีได้
โอ้
ครับพี่โย
แต้ม
โหเอาเลยครับ
คน
เอาเลยครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ของบุญคุ้มแล้วหน้าขวาเปิดโอ้พี่ปองเปิดดีมากลูกนี้เฮ้ยติดเกี่ยวหลังเท้ายกขึ้นมาลูกนี้แล้วลงครับ
โอ้
แต้ม
โอ้โหดูครับ ลูกแรกเกมเสิร์ฟของเก่งเนี่ยว่าดีมากแล้วสุดที่หน้าขวาดูครับแต่พี่ปองเปิดดีมากแล้วยกขึ้นมาสลับเหยียบลูกนี้ครับดูเจ้าเก่งเกี่ยวด้วยหลังเท้าแล้วแปร โอ้โหข้ามหัวพี่โยไปเลยครับ
โอ้โห สวัสดีครับพี่โจ
เกมเสิร์ฟไปลูกนี้ที่หน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งแล้วยกขึ้นมาที่จุดนัดพบลูกนี้แล้วก็เรียบร้อย้ดีครับ
โอ
ตำรวจได้แต้ม
สวัสดีครับ
พี่โจฮาหลานี่ไปติดตามแมตช์เราที่กำแพงเพชร
ใช่ที่
วันแมนโชว์ครับอยู่กับเรา
วันแมนโชว์
อยู่กับพยาบาลเราตลอด
จะบอกว่าอยู่กับเราอยู่
<laughs> พยาบาล
กับน้องถือป้ายแล้วก็พยาบาลนะครับ
เกมเสิร์ฟนี้แล้วไปที่หน้าซ้ายโอ้โ
โอ
ราชนาวี
้ย
หลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
เฮ้ยวันนี้
พี่เป็นนักตะกร้อที่เตะฟุตบอลได้นิดหน่อย
เสิร์ฟแล้วหลุดออกด้านหลังไปครับ
ออกราชนาวีได้แต้ม 15-6 เกมเส้นหลัง
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เก่งบอลเองมาละเอียดจัดครับ
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
ครับ
ทั้งจังหวะเกมเสิร์ฟเกมเกี่ยวเกมทำมาครบเลยครับ
โอ้ทั้งคู่ได้เล่นใน
จบใช่ครับจบการถามไปในเซตที่1ครับ
ได้ 15-6 ครับ
ครับ
0
สกอร์ 0-0 โยนขึ้นมาแม่นๆลูกนี้แล้วช่องกลางเปิดหนึ่งครับโยยกขึ้นมาให้พี่ปองล้นมาแบบนี้ก็จ่อๆเลยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
แหมไม่
น่าจะกลับไปภารกิจแล้วนะครับเลยไม่ได้มาในวันนี้เนี่ย เสิร์ฟไปแล้วเปิดหนึ่งครับโยธินยกขึ้นมาให้ตีพงวังไพและทัดบล็อก มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งก็ติดบล็อกลูกเมื่อสักครู่นี้จังหวะที่2ขึ้นมาแล้วยังติดบล็อกอยู่ครับ
โอ้
จังหวะที่3เปิดแล้วลากมาที่หัวเสาแล้วเปลี่ยนจังหวะหยอดนิ่มๆ
เฮ้ย เอ้ย
ตำรวจได้แต้ม
ครับนี่ครับนี่ครับนี่เป็นไงครับเอ้
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
ยนี่ครับ
มาแล้ว เอวสวรรค์ของโยธินว่องไฟครับ
ถูกใจกองเชียร์นครปฐมครับ
โอ้โห
โอ้ดูจังหวะโยกลูกนี้ถูกใจกองเชียร์นครปฐมครับ
นี่ฮะเหมือนจะ
1ครับ2ครับ
เฮ้ย
พร้อมครับ
แล้วเจ้าตัวก็หยอดพร้อมดึงดึงดึง
โอ้โหนี่ ถึงแม่และ
เออครับ ยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เรียบร้อย
โอ
ราชนาวี
ดีครับ
้
ได้แต้ม
พี่โยตอนไปอบรมในร้อยเขาต้องซื้อหมวกใช่ไหม
อืม
พี่โยต้องสั่งตัดหมวกตำรวจอ่ะพิเศษ
ทำไมอ่ะทำไม
หัวใหญ่เกินไม่มีไซส์นี้ จริงๆ ไปถามแกดู
เออ
สำหรับแกโดยเฉพาะเลยคนเดียว เสิร์ฟมาที่หน้าโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับ
ราชนาวีได้แต้ม
สีพี่หัวเกนๆครับคนไหนผมยาวเหรอครับ
2-5
ในสนาม
ไม่มีใครผมยาวเลยนะ
เสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งแล้วยกขึ้นมาให้ได้สอดตัวเตะลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้โหดูครับลูกนี้ ยกขึ้นมาแบบนี้แล้ว เปิดด้วยหลังเท้าครับแล้วยกขึ้นมาให้เจ้าเก่งบุญคุ้มรุ่นเอาแล้วติดบล็อก
โอ้โห
ตำรวจได้แต้ม
หลังครับ เอาเลยครับบล็อกขาตอนนี้เนี่ยหาบล็อกเจ้าเก่งไม่เจอแต่พอมุมนี้บล็อกหลังครับ
ครับ โอ้โหนี่เดี๋ยวได้
ปรบมือครับ
โอ้โหเดี๋ยวได้เจอแน่นอนครับสองคนนี้ครับโอ้โห
โอ้โหเต็มหลังเลยครับ34
แฟนคลับน้องแมมมอสเดี๋ยวรอดู
เสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายโอ้โหพี่โยเปิดนิ่มๆครับแล้วยกขึ้นมาให้ตีพงระวังภัยลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับเอาเลยครับ
ตำรวจได้แต้ม
ในเซตนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมาละเอียดขึ้นครับ เกมเสิร์ฟมาลูกนี้แล้ววางเข้าช่องกลางมาบอลเปิดยกขึ้นมาให้เจ้าบุญคุ้มลูกนี้โอ้โหแต่ย้อนบล็อกลูกนี้ครับ
ราชนาวีได้แต้ม
เกมเสิ 7-5แล้วเสิร์ฟมาที่หน้าขวาให้ปองเปิดโยยกขึ้นมาลูกนี้แล้วกดลงไปเลยครับมาครับ
ตำรวจได้แต้ม
เอาเลยครับใคร FC มวยรองครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ครับ สูสีกันแต่ว่าถ้าเรือแพ้มาทีหนึ่งแพ้แต้มเดียวนะพี่เซต37-16นะ
ใช่
โอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
ก็ในแมตช์นั้นก็ส่งให้ทั้งสองคนได้มีรายชื่อเก็บตัวทีมชาติไทยเลยครับ
ครับ <laughs> นี่ไงเสกสรรมาไหมเสกสรรมาแล้วครับ
เอ้าเสกสรร โอ้
โอ้
2024นะครับทหารสุดประเทศนะครับชุดนี้
เก่งบอลจิ
เก่งบอลจิครับ เฮ้ย
ออกตำรวจได้แต้ม
นี่ไง
ตกใจเสียงพี่โยผมไม่ได้ตกใจลูกออกหรือลงนะเมื่อกี้ เสิร์ฟไปที่หน้าซ้ายเปิดครับ แล้วยกมาให้เก่งเฮ้ยแล้วมาแล้วเฮ้ยมาจนได้
เฮ้ยโอ้โห
ดี
พี่ผมบอกเลยดึง
มาแล้วมา
ตำรวจได้
ดึงดึง
แล้ว
แต้ม
ดึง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 
มาแล้วลูกนี้มาแล้ว
โอ้โหเนี่ยอะไรครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ย่า ดูครับนี่ครับ
มาแล้ว
เก่งบอลเหรอเก่งบอลเหรอ
นี่ไงโอ้โห
พร้อม
อโป กังฟูแพนด้าบ็อก
โอ้โหโคตรตึงกับมีมนี้
ต้องมี
นิ่ง
ลูกนี้ต้องมีคุณผู้ชมสำหรับ
โยบั้งไฟภูหลวงครับ
โอ้โห
8 เท่า
บอกเลย ไลฟ์สปอร์ตแอดมินกรตัดลูกนี้ลงโซเชียลเลยนะ TikTok ต้องเข้าแล้ว
แล้วหน้าซ้ายมานี้โยชินเปิดหนึ่งแล้วยกขึ้นมาหนีบล็อกเหมือนกันแล้วเปลี่ยนจังหวะหยอดครับเอาเลยครับ
ตำรวจได้แต้ม
และขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับ
ไม่รู้
บล็อกกังฟูแพนด้าไง แล้วยกขึ้นมาแบบนี้ครับโอ้โหดูครับ
ราชนาวีได้แต้ม
บล็อกพี่ปองกลางเต็มเน็ตไม่โดนมาโดนบล็อกพี่โยของบอลน้อยครับสื่อศักดิ์มลูนวางหยอดมาเปิดด้วยหลังเท้าครับพี่โยยกขึ้นมาให้กับพี่ปองได้โดดสอดตัวเตะลูกนี้
เอ
ตำรวจ
แล้วก็เรี
า
ได้แต้ม
ยบร้อยดีครับ เอาเลยครับ ดูเกมเสิร์ฟนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเข้าช่องกลางมาโอ้โห
เอา
ตำรวจได้แต้ม
ช็อตครับ ช็อตเลย
ติดหัวพี่โยบังพอดีมองไม่เห็น
โอ้โห โอ้โหนี่คือ
ลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
โอ้โหนี่คือเหตุผลที่เอาพี่โอมายืนบังหน้าเน็ตนะ
ใช่ครับคือบัง
เพราะหัวแก
ดูเรามองมุมกล้องหลัง
ใหญ่นะครับ
มิดเลยลูกนี้ครับดูครับเอ้า
นี่ครับนี่แล้วบอกนี่
ทีครับ
เก่งมองไม่เห็นนะ
โอ้โห พอตอนนี้เนี่ยเริ่มมีจังหวะช็อตให้เห็นเหมือนกันแล้วเข้าช่องกลางมาเก่งตัด แล้วยกขึ้นมาหนีบล็อกมาลูกนี้
ราชนาวีได้แต้ม
เกือบไปครับ
โอ้โห ทัดบล็อก ขึ้นไม่ได้ เปิด แล้วยกขึ้นมาลูกนี้เตะโอ้โห
โอ้โหดูครับ
ตำรวจได้แต้ม
เอ้ย
เนี่ยแล้วจะมา
แต้มนี้จะไป14ทันทีสนามตำรวจแห่งชาติเปิดหนึ่งแล้วยกขึ้นมาสอดตัวทำลูกนี้ทัดบล็อกโอ้
โอ
ตำรวจได้
โหเรียบร้อย
้ย
แต้ม
ดีครับ
เอาแล
เอาเลยครับนอกจากเริ่มฟอนแล้วด้วยตอนนี้ครับ
้ว set point ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแล้วครับ
พี่ลองคิดสภาพถ้าเปลี่ยนหน้าเน็ตเป็นหน้าเวทีหมอลำ ว่าโยนขึ้นมาแล้วเสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายบอลน้อยเปิดนิ่มๆครับและยกขึ้นมาให้กับเจ้าเก่งบุญคุ้มแล้วโดนบล็อก
โอ้โห
ตำรวจได้แต้ม
ครับโอ้โห
15-11 เกมเส้นหลัง
ก็เป็นตัวทำหน้าขวาที่เตะดีมากคน
ครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่2
หนึ่งครับ
เอาแล้วตอนนี้เราได้ดูเซตที่ 3 ครับนี่คือ
ตำรวจชนะ 15-11 นักกีฬาพักครับ
เกมเสิร์ฟของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับโยธินตันศรีโยบังไฟผู้หลวงลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ราชนาวีได้แต้ม
เก่งครับบุญคุ้มพิวงศ์และเสิร์ฟไปเข้าช่องกลางเอาเปิดแล้วหลุดแต่ยกกลับขึ้นไม่ได้พี่ปองสอดตัวเตะลูกนี้เปลี่ยนอู้ไม่โดนครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตัดมาที่หน้าขวาเปิดครับเก่งบอลยกด้วยศีรษะเข้ามาลูกนี้แล้วเต็มบล็อกเลยครับดักหน้าขวาครับ
ตำรวจได้แต้ม
โอ้โหดักหน้าขวาสวยๆเลยครับพี่ปองลูกนี้ โอ้แล้วเป็นคนที่บล็อกสวยมากเดี๋ยวดูครับพี่ปอง
ดูท่า
ดูฉากขาขึ้นไปลูกนี้โอ้โหบล็อกสวยมาก
โอ้ดูฮะ
ฮะ หน้าขวาเปิดครับโยธินยกขึ้นมาลูกนี้แล้วเก่งบล็อกคืนเอาเลยครับยังเปิดหนึ่งยกสองขึ้นมาแล้วจับบล็อกอีกหนึ่งครั้งไว้แล้วบล็อกสองครั้งเลยครับมาครับ
ราชนาวีได้แต้ม
จังหวะการบล็อกลูกนี้ครับเจ้าเก่งบ้านมะขาม
ต้องยอมครับต้องยอมครับ
ดูครับสองคู่หู จากบ้านมะขามขอนแก่นครับเก่งบอล อะไรครับลูกพี่ ต้น
เขาต้นอยู่ในแกมทีมชาตินะคนนี้
ใช่พี่ต้นเป็นโค้ชทีมชาติครับแล้วลากเล่นเองจากท้ายคอร์ดเข้าไปลูกนี้แล้ว
ตำรวจได้แต้ม
โอ้เหมือนจะเตะ จะพลิกไปแล้วไปโดนบล็อกพี่ปองหรือเปล่าลูกนี้ครับ เกมเสิร์ฟมาลูกนี้ของพี่ปองที่หน้าขวาเก่งเปิดสวยๆครับบอลน้อยยกขึ้นมาแล้วกึ่งๆจะล้นหน่อยๆครับ
ราชนาวีได้แต้ม
แล้วเหยียบมาลูกนี้สวยงามเลยครับ ศิริศักดิ์จะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเปิดพี่ปองโยยกขึ้นมาจุดเอลูกแล้วติดเกี่ยวซ้ายอู้
ตำรวจได้แต้ม
โอ้โห ธรรมดา
ใช่ครับมาเข้าช่องกลางมาแล้วพลิกเน็ตโอ้โหดูนี่ครับ
เนี่ย
ตำรวจได้แต้ม
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 โอ้โหนี่ไอ้โอ้โหแกใส่ชุดกีฬาไม่ได้นะแกโดนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
คนไม่รู้ว่าแกเป็นตำรวจ
เกมเสิร์ฟไปเข้าช่องกลางเอาลูกนี้หลุดจากหลังแต่ยังยกกลับเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
โอ้โหทำอะไรก็ดีไป
ตำรวจได้แต้ม
ดูครับ
หมดครับตอนนี้ตำรวจเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย หน้าขวาเปิดครับเก่งบอลน้อยยกขึ้นมาลูกนี้โดดสอดตัวเตะแล้วก็เรียบร้อยดีครับมาแล้วครับบทโหดมาแล้วครับเก่งบอล
ราชนาวีได้แต้ม
ลูกนี้ของบอลน้อยแล้วยัดอู้พี่ปองลูกนี้ครับ
ราชนาวีได้แต้ม
เหมือนมอง เหมือนเห็นลูกช้าไปเพราะว่าลูกนี้มันอยู่ที่6เท่าไปลูกนี้แล้วหน้าขวาเปิดครับเก่งบอลน้อยยกขึ้นมาแบบนี้แล้วเปลี่ยนจังหวะหยอดโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
ราชนาวีได้แต้ม
แมนไปอยู่ mix team กับเชียร์
ต้องดูลูกผมจำไม่ได้ว่าแต่เป็นบอลเล่นแน่นอนครับกับดับเบิลคนหนึ่งเป็นบอลแน่นอน โอ้โห
ตำรวจได้แต้ม
ลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่7 เท่าครับเรายกขึ้นมาแบบนี้ได้โดดสอดตัวเตะหน้าซ้ายแล้วก็เรียบร้อยดีครับมาโหดแล้วครับตอนนี้ครับ
ราชนาวีได้แต้มเส้นหลังครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหนึ่งลากขึ้นมาลูกหนีแล้วเตะโอ้หลุดออกด้านหลังไปลูกนี้ครับ
ออก ราชนาวีได้แต้ม
พยายามจะหนี
เอาเลยครับแม่ทัพใหญ่ราชนาวีนะพี่ศักดิ์คุณศักดิ์เพิ่มทรัพย์นะครับผู้พันศักดิ์
อ๋อ การ
ราชนาวีได้แต้ม
มีข้อมูลอะไรจะบอกผมไหมฮะสำหรับคุณท็อป
แล้วยกขึ้นมาลูกนี้ให้กับพี่ปองและหน้าขวาตะเกี่ยวอู้ไปรอถูกจังหวะพอดีแต่เกี่ยวไม่อยู่ครับลูกนี้
ตำรวจได้แต้ม
เอ้ยแล้วยังไงก็ยกมาลูกนี้เอ้ย
โอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
ดูครับสอนไม่ทันบอลน้อยไม่มีติดบอลน้อยไม่ติดแน่นอนเพราะบอลน้อยเนี่ย ไม่ใช่สไตล์แบบเตะตุ้มเลยบอลน้อยนี่คล้องซ้ายคล้องขวาครับ หนีบล็อกแน่นอนครับบอลน้อย ดูครับ
โหดูหักหนีไปครับ
เสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งครับโยธินยกขึ้นมาให้ตีพงละวังไผ่ลูกนี้ครับ
ตำรวจได้แต้ม
โอ้ย ถ้ามีใครยืนอยู่นั้นไม่น่ารอดนะ
เนี่ยผมอยากเห็นว่าไปเข้าใครทีมงานเราแถวๆนั้นอ่ะ โอ้โห มีเวลาไปสมัครตอนไหน
สกอร์แล้วมาที่ช่องกลางครับยกด้วยซ้ายกลับเข้ามาให้เจ้าเก่งบุญคุ้มแล้วเตะติดบล็อกไปลูกนี้อีกหนึ่งครั้งครับบอลน้อยยกหนีมาแล้วกดลงไปเลยครับ
โอ้โ
ราชนาวีได้แต้ม
มาครับ
ห
ลูกเตะลูกหน้าลูกทีเด็ดลูก secret ของเจ้าตัวเลย
ครับบอลน้อยลอยฟ้า
ลูกนี้ครับบอลน้อยครับ อันนี้คือที่คนอยากเป็นบอลน้อยเพราะลูกนี้เลยนะ เนี่ยจังหวะลากมาแล้วเตะลูกหน้าแบบนี้ครับ
นี่ฮะ แล้วดูครับ โอ้
นี่เกมเสิร์ฟไปลูกนี้ที่หน้าขวาเปิดหนึ่งครับแล้วยกขึ้นมาที่จุดนัดพบลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
เอ้
ตำรวจได้แต้ม
จังหวะสอดตัวเขาทำลูกนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ลงมาเสิร์ฟ
เสิร์ฟมาที่หน้าขวาเปิดหนึ่งครับแล้วยกขึ้นมาที่จุดนัดพบลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ตำรวจได้แต้ม
จังหวะการสอดตัวเข้าทำลูกนี้ครับตามมาอยู่ที่11-13ครับ
ยังไม่ปล่อยให้ราชนาวีขึ้นไปเป็นแมตช์พอยต์นะครับสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ครับ น้อยบอกว่าไปทางนู้นแล้วเพื่อน เปิดยกเฮ้ยจ่ายหนีบล็อกแล้วลูกนี้เรียบร้อย้ดีครับ
โอ
ราชนาวีได้แต้ม
คือ
15-12เกมเส้นหลัง
ปกติเก่งบอลจะใช้ลูกจ่ายเยอะมากนะแต่ว่าในแมตช์ที่ผ่านมาลูกจ่ายเนี่ยไปโดนจังหวะบล็อก
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
ครับ
เยอะครับเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าเก่งบอลใช้ลูกจ่ายวันนี้เลยใช้ลูกจ่ายน้อยเห็นไหมครับจะใช้เป็นลูกยกชูตซะส่วนใหญ่นะครับ
เปลี่ยนแดนครับ
แล้วก็จบการแข่งขันครับในเซต